ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาชมนะครับ พันธุ์อ้อยนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดสองนะครับ ที่ อำเภอภูเขียวนะครับ อันนี้เป็นอ้อยใหม่นะครับ เป็นอ้อยยอด นะครับอันนี้ลักษณะพันธุ์อ้อยนะครับ ลำตั้งตรงนะครับสูงนะครับยาว นะครับ จะเห็นได้ว่า เทียบกับแปลงข้างๆนะครับอันนี้เป็นพันธุ์อ้อยที่ยังไม่ตีเบอร์ นะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าลักษณะ แปลงเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับพันธุ์นี้ ก็เป็นอ้อยที่ทนแล้งนะครับ
ไปไปถ่ายรูปกันครับไป
ครับมาอีกแปลงนะครับ เราจะมาชมแปลงอ้อย นี่คือพันหนึ่งเจ็ดแปดสองนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดสองครับ ดู เราจะมาดูเรื่องของพันธุ์อ้อยนะครับ